สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินอ่าตำส้มตำนะครับตำอันตำปูปลาร้านะครับเรื่องสองอย่างใส่กันเลยใส่เรื่องปูเรื่องปลาร้านะครับตำบ่มีอันบักเขือเทศบักเขือเคี่ยอีกแล้วแต่ว่าก็เป็นตาแซ่บอยู่พู้นนะ
พริก พริก
สุดยอดเลยพี่น้องใส่พริกแห้ง
พริกสดก็มีอยู่บ่
บ่มักตำพริกแห้งก็เลยใส่กับบักอันผักผักบุ้งนะครับผักบุ้งนาผักบุ้งไร่อ่าแจ่วบองเบิ่งพู้นนะหลายคักหลายแหน่แล้วก็ผักกันจองอืมผักกันจองปิ้งนะครับพี่น้องพู้นน่ะหวานสุดยอดเลยนะครับแล้วก็ผักหนึ่งผักหยังมามามาเผ็ดเผ็ด
บ่ไหม้
มันหัวหอมนี่พริก
ซีกปลาแดก
มันบ่เผ็ดเดะ
หอมหอมหอมเทิงปลาแดกเทิงอัน
หัวหอม
อันอีกะปูดองอืม
ไผเก็บมานี่
อืม
จ้า ได้หลายผัก
ครับ
ใบก็บ่มี
รสชาติออกนัวๆ
เค็มเค็มครับ
สิบ่ออกส้มหลายปานใดเพราะว่าบ่มักส้ม
ถั่ว
อืมผักหนึ่งหนึ่งผักหนึ่งผักแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยพากันได้หยังกินสวยน้อเนาะมาเด้อมาเด้อกินตำบักหุ่งนำกันบรรยากาศอีสานบ้านบ้านบรรยากาศปานอยู่ทุ่งนาพู้นล่ะพี่น้องเบิ่งเอาโลดข้างหลังแบ็กกราวด์งามเป็นป่าพืชผักสวนครัวเศรษฐกิจพอเพียง
โอ้ย อ้อ
อืมอืมตำบักหุ่งแหมคือแซ่บแท้ว่าสิชิมแจ่วบองยายย้านตัดกับตำบักหุ่งว่ะ
งมไว้ให้ล่ะ เอาไปไว้มันสิแห้ง ตำจั่งซี้ไปกินเอาบ่
อืม หือ
ตำจั่งซี้ ใส่ปุกไว้
อยากได้ไปฝากหมู่อยู่
อันติดก็เป็นหยัง มันขาดหรือว่าสายมันขาด
ครับ สายมันสั้น
โอ้ย เดี๋ยวพอจะเอาเสียกให้ก็เอาเสียกเขียวไปมัดแล้วก็แล้วหั่นไปใส่เปลี่ยนหั่น
อืมอีปูเบิ่งแหน่
เพราะว่ามันติดเข้าขาด
ดองไว้เป็นเดือนสองเดือนแล้วอีปูก็ได้
อืม กระปุกบักใหญ่อีกระปูก็ได้ อืม
สองเดือนนะมั้งสองเดือนกว่า
ปูดอง
อืม ยามนี้ยามนี้เขาไปกวนถึงมันเด้ยามนี้
แซ่บแซ่บ อืม
เขาก็ไปกวนกับอาเดียนเด้ เนาะ
เหลืองอุ้ยหุ้ยพุ่นล่ะ
อืมนั่นล่ะมีแต่ตัวมันมันมาดองแซ่บๆอันนี้ปูมันบ่ทันมันปานใด
มันอยู่นี่
เด้อ
อาเดียนขายฮอดปูพุ่นละติปริญญาขายปูเขาสิว่า
เหลืองอยู่ แซ่บพี่น้อง
มัน มันมันมักจั่งซั้น
อืม
อืม
มักขายหน้า
อืม
แซ่บแซ่บ
เรียนมาคักมาขายอีปู
อืม
ว่าใครสิได้ขายเอาเบิดนี่สิว่าซั่นตั่ว บ่หิใส่ยางเพิ่นก็บ่เป็นหยังเดะล่ะ
อืม
เพราะในในหลวงพ้นเรา แนะนำอย่างซั่นอยู่เดะ อืม มีปัญญาเฮ็ด ดีหมด
อืม แซ่บ บ่มีบักเขือเคียก็แซ่บครับพี่น้อง
แซ่บคือเก่ามัน
คันคนสิตำแซ่บ กินฮอดกับผักคันจองปิ้งพู้นล่ะอื้อ
เฮ้ย อืมอืมอืม
เมี้ยนอย่างเดียว บ่รอปั๊มทำเพลง
อืม
อืม
หือ
เสียงโพงเสียงเสียงปืน
ยิ่งนก เห็นไหม
บ่ถูกหรอก
ปลาแดกดิบใส่บ่ ปลาแดกต้มมีบ่ ปลาแดกดิบนี่มันแซ่บ หอมห่วยๆ
อากาศเย็นครับมื้อเช้านี่ สิบสององศา สิบสามองศา ช่วงหกโมง เช้า สิบสององศา
น้ำก็บ่พากันเอามากิน ใส่อ้อย
อืม
อ้อยคือบ่ได้จักลำ ไปผู้เดียวบ่กล้าไปบ่
กินเบิดหรอ
เอ้า
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ผมบ่กล้าเลย
เขาไปตัดน้ำอ้อยที่ต้องว่าไปลาดลาดอยู่นี่คือวางอยู่รอบบ้าน
ตอนปลาแดก
คนไปเอาน้องทมลูกแล้วไปเอาอยู่นี่มาขายคือวางสั่นเสาบ่เขา
นี่ล่ะ ใส่ปลาแดกอันนี้แล้วมันแซ่บ
ลุงสม
อืม
เพิ่นไปเอาน้องทมลูกก็ไปเอาอยู่นี่มาขายผมคือจังวาง
เดี๋ยวเอากลับนำอยู่พี่น้อง ปลาแดกตอน
ซั้นแหล้ว คันซั้นบ่อยากแก่ บ่ บ่อยากมาแต่งก่อนแหล้ว บ่อยากแก่
อืม
ลองเบิ่งหั้นแหล้ว
อืม ครับ
จ่ายเงินไปบ่วันเพ็ญฝากปลาแดก
พอได้ ใส่แกงหน่อไม้ใส่หยัง อืม
แม่นหยังสิเอาปลาแดกนี่กลับอยู่
มันเป็นมันแม่ผมโว้ตายอืม
ก็แม่หั้นล่ะ ก็ต้องซุมนี้ล่ะ เอามาจ่าย
แซ่บแซ่บแซ่บ
เพิ่นอยากได้ผักคันจองกลับเมียนำอยู่เดะเฒ่า <laughs> เบิดแล้วบ่
บ่มี อืมเล่นพักแล้วมันเข้าว่าง
หม้องบักหำไปเอามันไปไสบุ
หายพอมันไปเอาใหาย
อือ
ไปเอามาเขาต้องบอลนี่ทันตัว
ซื้อมันก็มีอยู่นั่นล่ะ มันก็แพงคือเก่าหั้นล่ะ บ่เสียเงิน
โอ้ยบ่แพงหรอกกำละห้าบาทไปเอางามปานใดคันมันมี
อือ
ขาย
ห้าบาทสิบบาทนี่ล่ะ
อืมพอแต่มันมีแหงงามคัก
เอ้า ก็อยากได้ซื่อซื่อนี่ล่ะเนาะ
ยอด ยอดมันน่ะ
คันมันมี
แต่มันเป็นยอดเด่นบ่เป็นหมาก
อือ
เป็นอย่างไรหมากมันก็ต้องไปเก็บ
เอาไปหยังยอดมัน เอาไปเหี่ยวซื่อซื่อ
เหี่ยวน่ะแต่ว่าคันหมากมันต้องไปเก็บ
เล็มมันจั่งแซ่บ กินหลายบ่ได้ กินหลายก็ยำบ่ได้ บ่ายโมงไป สองโมงไป สิบสามนาฬิกา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาที บ่ทันถึงสองโมงตั่ว
แซ่บแซ่บพี่น้อง
หอมปลาแดก
เผ็ดบักคัก ตะกี้เผ็ดๆก็กินแต่ปลาแดกแล้วพี่น้อง
ส้มผักก็บ่ทันได้ส้มปานใดดอก มื้ออื่นจั่งกิน
กินอย่างเดียวเลยมื้อนี้บ่เว้า เผ็ด อีกบ่กี่มื้อก็กลับเมกาแล้วครับพี่น้อง
อืม
อิ่มละ เผ็ด
ยายต้อยกลับแล้วบ่ คือบ่ ยินเสียงเว้ากัน
เผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม พอละ
ยับมาคันอิ่มแล้ว
โอเคเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ จั่งคุยกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ